สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนมิถุนายน 2564 ของชาวราศีกรกฎซึ่งชาวราศีกรกฎนะครับจริงๆและดวงดาวหลายๆดวงนะครับก็น่าจะเอื้อและส่งผลประโยชน์แก่ดวงชะตาตนและหลายๆคนมีโอกาสที่จะต้องออกงานสังคมไปพบปะไปมีตติ้งหรือออกไปพบปะผู้คนจำนวนมากและที่สำคัญนะครับชาวราศีกรกฎต้องพึงระมัดระวังอารมณ์ของตัวเอง มันมีการสวิงในเรื่องของอารมณ์ค่อนข้างมากฉะนั้นใครที่ปูดปาดใจร้อนนะครับก็จะใจร้อนเปี้ยงป้างและเอะอะโวยวายมะเทิงแต่ถ้าใครที่คอยควบคุมตัวเองได้ก็ถือว่าดีนะครับและควรจะสะกดกั้นอารมณ์และความคิดของตัวเองเอาไว้ให้มากเพราะว่าชาวราศีกรกฎนั้นมีดวงดาวบางดวงที่ไปสัมพันธ์นะครับถึงความมโนถึงความวุ่นวายในจิตใจอยู่พอสมควร เรามามองกันในตรงส่วนของเรื่องเงินเงินทองทองของชาวราศีกรกฎต้องบอกงี้นิดนึงว่าชาวราศีกรกฎนะครับมีทิศทางของดาวการเงินที่เดินทางมีกำลังมาได้สักระยะหนึ่งและก็ถือว่าเป็นองศาที่ดูน่าสนใจนะครับถึงในช่วงของกลางเดือนมิถุนายนนั้นนะครับจะมีองศาที่ไม่น่าพึงใจบ้างเป็นบางส่วนแต่อย่างไรเสียชาวราศีกรกฎซ้อยังเชื่อว่าการคาดหวังเงินทองใดๆของชาวราศีกรกฎยังคาดหวังได้ในยุคโควิดอย่างนี้ฉะนั้นจะเป็นเงินอะไรก็ตามนะครับจะเป็นเงินเดือนเงินเอ็กตงเอ็กต้าเงินลาภผลเงิน โชคดีอะไรก็ตามจะเป็นเงินกู้เงิน ที่จะต้องไปทำในเรื่องของธุรกรรมเงินกู้ใดๆก็ถือว่ามีการคาดหวังไปในทิศทางที่ดีกับชาวราศีกรกฎพอมองไปในเรื่องของส่วนของเรื่องงานนะฮะซอบอกแล้วเรื่องของอารมณ์ของชาวราศีกรกฎมีความน่าวิตกกังวลฉะนั้นนะครับถ้าในเรื่องของการงานชาวราศีกรกฎสะกดกั้นอารมณ์ของตัวเองเอาไว้ได้เน้นนะฮะเอาไว้ได้และควบคุมคำพูดของตัวเองก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นผลเสียอะไรมากมายนักแต่ถ้าใครสะกดกั้นอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ในเดือนมิถุนายนนี้คิดว่าชาวราศีกรกฎหลายๆคนนั้นนะครับก็จะมีกลิ่นไอในเรื่องของ คำพูดที่อาจจะดูขุ่นๆนะครับและมีคำพูดที่ดูไม่น่าฟังแก่ดวงชะตาฉะนั้นนะครับชาวราศีกรกฎนะครับนะก็คงจะต้องพึงระมัดระวัง ขอกลับไปในเรื่องเงินเรื่องทองนิดนึงนะครับชาวราศีกรกฎมีโอกาสไหมนะครับที่ในเรื่องเงินเรื่องทองนั้นจะมีกลิ่นไอนะครับ ไปในทิศทางของรายจ่ายค่อนข้างเฟ้อนะครับบอกได้เลยนะครับว่าชาวราศีกรกฎมีความน่าห่วงฉะนั้นในเรื่องงานเรื่องของเงินนะครับอยู่ที่ตัวตนของคุณเลยนะครับจะควบคุมตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน นะ พอมองไปในตรงส่วนของความรักความใคร่นะครับชาวราศีกรกฎนั้นนะครับยังไม่ได้มีอะไรที่เป็นโทษหรือเป็นคุณอย่างชัดเจนฉะนั้นชาวราศีกรกฎเชื่อว่าหลายๆคนสมรักหลายๆคนสมรสนะครับแต่หลายๆคนกลับมีกลิ่นไอแห่งความหม่นหมองมีกลิ่นไอแห่งความทุกข์และทมในจิตใจก็คงต้องไปดูแล้วแต่ผู้แล้วแต่นามนะครับหลายๆคนมีดวงดาวที่เข้าไปทำมุมเอื้อก็อาจจะไม่ได้เป็นผลเสียอะไรมากมายนะแต่บางคนนั้นมีดวงดาวที่ไม่ได้เอื้ออะไรมากมายนะก็อาจจะทำให้ขุ่นหมองหม่นหมองและเศร้าสร้อยในเรื่องของความรัก และถามว่าชาวราศีกรกฎที่โสดอยู่นะครับซอก็คงต้องขอบอกว่า ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับเชียร์หรือไม่อาจจะเชียร์อยู่เล็กๆนะฮะแต่ต้องบอกว่าถ้าได้ก็ถือว่ากลางๆแล้วกันนะฮะฉะนั้นความโดดเด่นในเรื่องของความรักของชาวราศีกรกฎถือว่าลูกผีลูกคน 50-50 แล้วแต่ดวงคนเลยจริงๆ พอมองไปในเรื่องของโชคลาภใดๆในดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะครับ ซอเน้นไปในเรื่องของ ออฟฟิศเลยฮะนะฮะที่ออฟฟิศของตัวเองเลยนะฮะจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะฮะหรือจะเป็นทะเบียนบ้านของออฟฟิศที่ตัวเองทำงานอยู่ก็มีโอกาสที่จะเอามาตีเป็นลาภเป็นผลในเป็นบัตรเป็นเบอร์ให้แก่ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎได้มากพอสมควรแต่ต้องบอกงี้นิดนึงนะครับดาวลาภผลของชาวราศีกรกฎ ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนักแต่ซอบอกแล้วมันมีการคาดหวังในเรื่องเงินเรื่องทองได้ก็ยังพอลุ้นได้อยู่พอสมควรแต่อาจจะไม่ได้เด่นขอให้โชคดี